รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand ครับ ทุกวันจันทร์นะครับ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้กับผมอ้องกิรติเทพทันครับ พูดถึงหน้าร้อนนะฮะ ถ้าพูดถึงหน้าร้อนเวลาที่เที่ยวเราจะนึกถึงอะไรครับ ทะเลครับคือคำตอบที่ดีที่สุดครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะไปทะเลครับ แต่ทะเลที่ผมว่าเนี่ยคือชะอำครับคุณผู้ชม ไม่ใช่ทะเลแท้ๆนะฮะ
วัยรุ่นใช้ชีวิตให้มันมัวแต่คิดอย่างเดียวไม่ได้อะไร
ที่นี่คือเป็นสวนน้ำที่มีขนาดใหญ่มากนะฮะ และที่นี่ก็คือ ซานโตรินี่ Water Fantasy ครับ ตอนนี้กำลังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดนะ เวลาคนมาเที่ยวชะอำหัวหิน โอ้โห ติดตามความมันครับ รับรองว่า <laughs> ผมเนี่ยจัดเต็ม ปาดซะ
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกัน
โอ้ยหาเวลาเล่นน้ำในช่วงหน้าร้อนดีกว่าครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ ผมเดินทางมาที่ชะอำนะครับคุณผู้ชมครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่อยากจะแนะนำครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ที่แห่งนี้ไม่ได้ดังเฉพาะในไทยนะครับ ต่างชาติบินมาเพื่อมาเที่ยวหัวหินแล้วก็มาเล่นที่สวนน้ำนี้ก่อนครับ วันนี้ครับ ผมอยู่กับผู้จัดการ ซานโตรินี่ Water Fantasy ชะอำนะครับ คุณยอแสงคุ้มครองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอ๊อฟ
ขอเรียกเลยพี่ปูพี่ปู
ค่ะ
เจ๋งเลยอะ
ค่ะ
ดังมากเลยตอนนี้ในหนงในเน็ตนะแบบว่าคนพูดถึงกันเต็มไปหมดเลย
<laughs> ค่ะ
แนวคิดเขาคิดยังไงก็ถึงสร้างขึ้นมาพี่
คอนเซปต์ของที่นี่นะคะก็คือเริ่มมาจาก ซานโตรินี่ Park นะคะก็คือจะเป็นฝั่งสวนสนุกนะคะซึ่งเราเปิดมาประมาณสองปีละ
อ๋อตัวเครื่องเล่นเนี่ย ครับ ฮะ
นะคะแล้วก็อันนี้อันนั้นถือเป็นเฟสหนึ่งและอันนี้ก็ถือเป็นเฟสสองนะคะซึ่งคอนเซปต์ก็คือเหมือนเกาะซานโตรินีก็คือจะเป็นอาคารสีขาวๆนะคะแต่ที่นี่เนี่ยเพิ่มสีสันแล้วก็บรรยากาศด้วยการเพิ่มสีสันของสไลเดอร์ต่างๆในรูปแบบที่เรานำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดค่ะ
ครับ
เราชีวิตมันเป็นของเรา
เอามาจากไหนเนี่ย
อันนี้นำเข้าจากประเทศตุรกีค่ะ
โอ้ โหมาหมดเลยนะพื้นที่เป็นแบบว่าสิบยี่สิบไร่เลยนะคุณผู้ชมครับที่เห็นนี่ทั้งหมดนะฮะ ทั้งหมดนี่เลยนะครับในพื้นที่ของสวนน้ำแห่งนี้ผมเรียกว่าสวนน้ำนะครับทีนี้ผมถามเรื่องความปลอดภัยจะเป็นยังไงพี่
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะที่นี่นะคะระบบรักษาความปลอดภัยก็คือในเรื่องของ lifeguard นะคะเจ้าหน้าที่ทุกคนก็คือผ่านการฝึกอบรมนะคะก็คือเพื่อ
ครับ
safety นะคะคือลูกค้ามาเล่นเพื่อความสนุกสนานแต่แน่นอนก็คือต้องได้รับความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ของเราทุกท่านในที่นี้ค่ะ
ระบบน้ำล่ะพี่
ในทุกวันเนี่ยระบบน้ำมันจะมีการ run auto อยู่แล้ว
ก็มั่นใจสบายใจได้นะครับแต่คุณผู้ชมดูจากภาพนะฮะ ใหญ่ขนาดนี้ต้องถามพี่ปูแล้วเราแบ่งโซนหรือว่าเครื่องเล่นอะไรที่มันเป็นไฮไลท์ยังไงบ้างครับ
ค่ะที่นี่ก็คือจะมีสไลเดอร์นะคะแล้วก็สระนะคะประกอบไปด้วยสไลเดอร์ทั้งหมดสาม tower นะคะ tower ที่เราอยู่นี้ก็คือเราเรียกว่า tower G นะคะประกอบไปด้วยไฮไลท์นะคะก็คือจะมีสองชั้นนะคะชั้นที่เรายืนอยู่นี้ก็จะเป็นเขาเรียก body slide คำว่า body slide ก็คือจะใช้ตัวผู้เล่นในการเล่นถูกต้องค่ะนะคะตัวที่แนะนำเลยก็คือ
เป็นร่างกายเลย
Vocal Kamikaze นะคะ
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็คือระดับความเสียวนะคะเดี๋ยวคุณอ้อลองดูนะคะ
จริงเหรอจะไหวแล้ว ลูกค้าตกใจเลยอ๋อก็คือจะเป็นโซนนี้ละแต่ผมเห็นไกลๆครับคุณผู้ชมเห็นไกลๆนู่นเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่าตัวนั้นนะคะอันนั้นเราเรียกว่าอ่า อันนั้นจะเป็นตัวแรกของเอเชียเลยนะคะ Ares King Cobra นะคะ
คิงคอบบ้างูเห่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คือมันมันยังไงพี่
ค่ะตัวนี้นะคะก็คือจะนอกจากความคดเคี้ยวของมันแล้วเนี่ยเวลาที่เราสไลด์ลงมาพร้อมกับห่วงยางเนี่ยแรงส่งของมันเนี่ยจะดันไปถึงถ้าคุณอ้อเห็นเขี้ยวงูนะคะมันจะดันไปถึงปลายเขี้ยวงูแล้วก็วิ่งกลับมานะคะแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆ
เหมือนแกว่งอยู่เงี้ยเอา
ถูกต้องค่ะ
ผมไม่เชื่อพี่ดีกว่าผมจะลอง
เชิญเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะลองให้หมดเลยนะคุณผู้ชมครับลองให้เกลี้ยงเลยทุกส่วนเลย แต่มีอันนึงครับสมมุติเรามีเด็กๆมามีลูกหลานมาเห็นเป็นบ่อสีน้ำฟ้าๆนี่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นเหมือนทะเล
ทะเลเทียมนะคะเราเรียกว่า wave pool นะคะ wave pool ก็คือจะมีหลายระดับความสูงนะคะเพื่อตอบสนองกลุ่มลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นนะคะหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุเองนะคะความสูงก็คือจะไล่ตั้งแต่ระดับเตี้ยไปจนถึงสูงสุดคือสองเมตรในระดับสองเมตรก็คือเราจะมีทุ่นก็คือส่วนนั้นก็คือเราจะห้ามผู้เล่นทุกคนไม่ว่าจะเจ๋งขนาดไหนก็ลงไปไม่ได้
เพราะมันใกล้เครื่องแล้ว
ถูกต้องค่ะอันนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะในการทำคลื่นนะคะคลื่นเราจะ ตัวคลื่นจะยาวสิบห้านาทีนะคะแล้วก็
ครับพี่
ทุกสี่สิบนาทีจะมีคลื่นมานะคะก็จะมีสัญญาณที่บอกว่าโอเคคลื่นจะมาแล้วนะลูกค้าที่เล่นอยู่บริเวณรอบๆนี้ก็จะวิ่งลงไปพร้อมด้วยแมทนะคะจะเห็นแมทสีฟ้านะคะจะวิ่งลงไป
อ่า แล้วลงไปเลย โต้คลื่นกัน
ถูกต้องค่ะ
นี่เป็นเป็น ผมเรียกว่าเป็นที่เที่ยวในช่วงหน้าร้อนนะครับคุณผู้ชมครับ
ถูกต้องค่ะ
เอาละฮะวันนี้เราเที่ยวสวนน้ำในช่วงหน้าร้อนครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากฮะพี่ปูครับขอบคุณมากครับพี่ปูครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณอ้อ
อ๋อ
อ่า สัตว์สวนน้ำนี้นะคะ ยังมีระบบ Santorini Connect นะคะซึ่ง
คืออะไรอีกอะ
อ่า Santorini Connect นะคะ ก็คือจะเป็นระบบ wristband นะคะ ตัว wristband นี่นอกจากจะใช้แทนเงินสดแล้วเนี่ย ยังเป็นใช้ login นะคะ เพื่อถ่ายรูปลูกค้าขณะเล่นสไลเดอร์นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะแชร์รูปนะคะ ได้ทันทีหลังจากที่เล่นเสร็จ
เหรอ
แน่นอนค่ะ คุณอ้อลองเลยค่ะ
ไฟไม่ดูดนะ
ไม่ดูค่ะโอเคค่ะ
อ๋อโอเค เอาละเรามี ซานโตรินี่ Connect แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็จะเล่นได้ละ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ปูอย่างเป็นทางชะอำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับพี่ปูครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณอ้อค่ะ
ไปละเล่นเลย
มันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน Baby it's alright So I will live my one life ชีวิตพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไร ฉันก็จะทำตามหัวใจ ไม่มัวไปกังวลและไม่กลัวสิ่งใด So I will live my one life. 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 เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน Baby it's alright So I will live my one life.
เออไม่ต้องออกอากาศนะ เดี๋ยวคนรู้เป็นตุ๊ด
ฉันก็จะทำตามหัวใจ ไม่มัวไปกังวลและไม่กลัวสิ่งใด So I will live my one life.